ได้ไหมเลิกสูบได้ไหม
ยี่สิบบาทอยากได้ข้าวสาร อะไรอีก
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำมัน
น้ำมัน
แล้วนึกยังไงถึงมาหาตำรวจที่โรงพักอะยาย
จะมาขอไอ้ มาหาข้าวที่ป้อมจะมาขอเขาจะยี่สิบบาทผสมกัน
ผสมซื้อข้าว
จ้ะ มียี่สิบบาท
เลิกได้ไหมเนี่ยยาเส้นเนี่ยเลิกได้ไหมเนี่ย
อ๋อยี่สิบบาท
เลิกเลิกดูดได้ไหมเลิกสูบได้ไหม
ยี่สิบบาทอยากได้ข้าวสาร อะไรอีก
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำมัน
น้ำมัน อืม
ซื้อให้แล้วตำรวจไปส่งแล้วไปดูบ้านได้ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวตำรวจไปส่งที่บ้านได้ไหม
ได้
ได้ ไปไปดูบ้านด้วยนะ ว่าไปอยู่ยังไงความเป็นอยู่เนาะ อ๋อเมื่อย
หา
ปวดขา ยายอยู่คนเดียวขี่รถมากี่กิโลเนี่ยประมาณตกสิบกว่ากิโลนะเนี่ย มาที่เกาเลี้ยวอ่ะ แล้วนึกยังไงถึงมาหาตำรวจที่โรงพักอะยาย
จะมาขอไอ้ มาหาข้าวที่ป้อมจะมาขอเขาจะยี่สิบบาทผสมกัน
ผสมซื้อข้าว
จ้ะ
อืมแล้วนี่เช้ากินข้าวหรือยังเนี่ย
อืม
กินแล้ว
กินแล้วเหรอ
กิน
ทำอะไรกินนะ
ไม่มีอะกินแค่น้ำปลา
กินกับน้ำปลาอ่า เดี๋ยวตำรวจไปส่งบ้านนะ
จ้ะ
เออ
นี่เจ็ดเก้านะ
อืม
ยายมางี้รองเท้าก็ไม่ใส่เดี๋ยวไปขึ้นรถ
ใส่ไม่ได้ ค่ะ
ไปครับไปเชิญขึ้นรถ มานี่มานี่มานั่งหน้าไปนั่งหน้าเลยนั่งหลังไม่ได้เดี๋ยวยายปิวผมขับรถเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านนี้ไป นั่งก่อนนะจ๊ะ